สวกออกมา โอ้ย ไข่อาญะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งไข่ โอ้ย เต็มท้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง กุ้งได้แนวแซ่บที่แบบว่ารอคอยมาดนเนาะจ้าพี่น้อง นี่อึ่งแม่ไข่เนาะจ้าพี่น้อง ครั้งแรกของปีเนาะจ้า อึ่งแม่ไข่ พี่น้องเบิ่งเนี่ย เปียดออกมาเลยจ้ะ เปียดออกมาจังซี่เลยจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน เจียวหมากพริก สดน้ำก่อนเนาะจ้าพี่น้อง อันดับแรก ป๊าดพี่น้อง รอคอยมาดน มักแฮงเนาะจ้าต้มอึ่ง มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน <laughs> เชื่อว่าพี่น้องก็คิดอยากคือกันเนาะจ้าพี่น้อง กินอ่างพี่น้องก็เด้อมื้อนี้ ต้มอึ่งฝนแรกจ้าพี่น้อง แม่ไข่ ป๊าดทีโท ไข่อ่อนเด้อจ้าพี่น้องนี่ เป็นแผงเลยจ้า ป๊าดทีโท อึ่งมันยังอ่อนจ้ะพี่น้อง ไข่อ่อน ออกมาเบิดแผงเลย กินเทื่อเดียว โอ้ย แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง คักแฮง แซ่บ เมนูโปรดแห่งปี สุดยอดแล้วจ้ะพี่น้อง อึ่งเนี่ย สุดยอดของความแซ่บกะบ่อนนี่แหละจ้ะพี่น้อง บ่อนอึ่งไข่นี่ล่ะ คัก หยังเนี่ย เดี๋ยวสีกตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าด พี่น้องเบิ่งไข่ โอ้โห เต็มท้องจ้ะ เบิ่งเนี่ย คักแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ไข่หลายแฮง เต็มท้อง ไข่อ่อนไหมจ้ะพี่น้อง ขอเจียวซะก่อน แซ่บแฮง อันนั้นจ้ะพี่น้อง ขี้ดิน เป็นบางตัวนะจ๊ะ บางตัวก็บ่มี อันอาหารเพิ่น หม่องกินอาหารเพิ่น ขา ยำได้ ถูกใจแฮงอันนี้ แซ่บเด้อ มือจ้ะ ไข่น่ะ จนตกแหม มันเป็นก้อนจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง ไข่อ่อน ดึงๆๆ ปานเยลลี่พุ้นล่ะ นะพี่น้อง สดนำเด้เนาะ มันแซ่บแฮง สุดยอด ปิ้งกินกะเอ็ดกะแซ่บ กะเอ็ด ปิ้งกินกะแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง มักคือกันปิ้ง หอมๆ อึ่งในบ้านยังบ่ออกเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาในมุกนี่แหละจ้ะ นี่ไข่เป็ดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ อุ้ย อันนี้ไข่อยากแก่อยู่ แซ่บแฮง ปิ้งกับข้าวหอมๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ อึ่งนี่ แกงใส่ผักข่ากะแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แกงใส่หน่อไม้กะแซ่บ อันนี้ตับเพิ่น หัวเพิ่น ยำได้อยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บ บ่มีบ่อนติ ไข่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ ตัวนี้เป็นตาแข็งแข็งคัก เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ซวกออกมา โอ้ย ไข่อาญะ หลายแฮง แซ่บเนาะ <laughs> บอกกับเจ้าของแซ่บแฮง มันๆเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขาม ข่าคาวเนาะจ้ะแนวส้ม ใบมะขามอ่อน ซื้อมาแบตไปสองหน่วยเลยจ้ะพี่น้องว่าสิไปการอึ่ง ท่านได้ออกอยู่ <laughs> ซื้อไว้นะจ๊ะ แซ่บ อันไหนล่ะมันยานี่ ลืมแล้วได้ปะนี่อึ่งหลายแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องอึ่ง จุ่มลงไปกับ เจียว มงไข่จ้ะ บอนหัว อยากแข็ง เบิ่งกันพี่น้อง ไข่อึ่ง ปลาเยลลี่จ้ะ สดเอา นี่ โปะลงไป ไข่อึ่งจ้าพี่น้อง เด้งๆดึงๆ สุดยอดของความแซ่บ มันนัวจ้ะพี่น้องบ่คาว กุ้งบ่ได้ลอกออกเลยจ้ะพี่น้องอันขาวๆทางหลังน่ะบางคนเพิ่นก็ลอกออกเนาะจ้ะ เคยลอกออกอยู่เทื่อนึงแล้วจ้ะพี่น้องลองเบิ่ง ลอกออกแล้วมันบ่หล่อนไหมจ้ะพี่น้องมันเป็นแบบกระดำกระด้างจักเป็นจังไดเนาะจ้ะอันนี้กุ้งต้มแบบว่า ล้างจับเจือเนาะจ้ะพี่น้องล้างใส่เกลือใส่หยัง บัดนี้เฮามาต้มน้ำเดือดๆเนาะจ้ะจังใส่ลงไปแล้วก็ใส่พวกใบมะขามเนาะจ้ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้มันหอม จำรสเนาะ จักยามใดสิตกจะฝนก็เลย เฮ็ดอันลำลอลำลออยู่จ้ะ ครึ้มคู่มื้อ แต่ว่าบ่ตก สองมื้อนี่แฮงครึ้มคักแล้วจ้ะ ดำปื้อๆ ทั้งบ่ตกทั้งลมพร้อม บ้านใดได้กินอึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยจ้ะ ซั่นก็จังหวัดใดเนาะจ้ะ จังหวัดใดที่ได้กินอึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยจ้ะ มุกดาหารได้กินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อ้างพี่น้องอีกก่อน ไข่ เบิดตรงนี้แหละความแซ่บ โอ้ย มากินอยู่เฮือนต่ออีกจ้ะพี่น้อง แซ่บ ต้มแล้วเราก็เอาไปย่างเลยจ้ะ เอาไปย่างให้มันแหมๆ หอมๆ แห้งคัก แห้งแซ่บ เพราะว่าบ่ได้ซดน้ำมันจ้ะ แซ่บ บอกได้เลยว่าแซ่บแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูแห่งปีเนาะจ้ะ ไผก็รอคอยเนาะจ้ะพี่น้อง ไผก็อยากต้มอึ่งเนาะจ้ะ เห็นแค่รูปก็น้ำลายแตกน้ำลายแตนจ้ะพี่น้อง กลืนน้ำลายเอือกละ เห็นแค่รูปเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มอึ่งมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าไผทางใดฝนตกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกันเนาะจ้ะว่าได้กินหรือยังเนาะจ้ะพี่น้อง ไผที่ยังบ่ได้กินก็จัดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ฟ้าวจัดแซ่บแซ่บเนาะจ้ะ มันแฮง ยามนี้ยังบ่มีแมงเม่าเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าฝนน้ำสองน้ำสามน่าจะมีแมงเม่าเนาะจ้ะพี่ เอาเลยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้กุ้งกะฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ